สวัสดีคนที่กด Subscribe ช่อง GOAT TV ทุกคนเลยครับวันนี้เป็นวันสำคัญครับเป็นวันแดงเดือดวันนี้เราจะไปดูบอลกันที่บ้านเพื่อนแล้ว ต้องบอกว่า แดงเดือดปีนี้ สนุกแน่คือที่หนึ่งเจอกับแชมป์เก่ามันโอ้โหปีนี้มันสมราคาศักดิ์ศรีแล้วแดงเดือดครั้งนี้เล่นที่แอนฟิลด์นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเนี่ยชูลิเวอร์พูลเลยแล้วเดี๋ยวไปดูเพื่อนบ้านเพื่อนผมว่าเขาเตรียมการอะไรไว้อย่างดีแล้วเดี๋ยวอาจจะดูบรรยากาศของการเชียร์บอลไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเพื่อนผมครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเพื่อนผมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาต้อนรับเด็กหงส์อย่างผมยังไง โอ้ยสัตว์ขนาดนี้เลย <laughs> เฮ้ยอย่างเงี้ย โอ้ยอย่างดีกูมีพวก แล้ววอร์มแล้วนี่มาถึงนี่โอ้โหพร้อมเลยอ่ะอุปกรณ์โอ้ตีมเติมได้หมดเลยวันนี้
ดูป้ายด้วย
โอ้ดูป้ายก่อน
โอ้โหยิ่งใหญ่อะไร
ดูบอลบ้านเพื่อนเรามาเลื้อนไปพร้อมกันเลื้อนก็พิมพ์ผิดไอ้สัตว์ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เหมาะสมเพราะว่าจ่าฝูง
จ่าฝูงฮะ
เจอแชมป์เก่า
ใช่ฮะ วันนี้ฮะอันนี้ฮะเด็กเก้าอี้พร้อมสำหรับเด็กลิเวอร์
ไอ้สัตว์วอร์มแล้วแค่วอร์มก็ดูน่ากลัว อัตราต่อรองเป็นไงครับวันนี้
วันนี้แมนยูต่อ 1.75
ใช่ว่าวใช่ว่าวมั่วซั่วแล้ว
เปิดเพลงสนามแอนฟิลด์
ไอ้สัตว์เปิดเพลงหยามด้วย โคตรเหี้ยไอ้สัตว์ โอ้อย่างเหี้ย
เปิดเพลงเป็นกลางก่อนเปิดเพลงเป็นกลางก่อน ใช่ครับตอนนี้
อันนี้จะเป็นจอร์จบวย
ตอนนี้ได้ตัวนี้ประวัติได้จากไหนมาฮะ
ได้มาจากคลองเตยครับ
เอาไปซื้อมาเหรอ
ขโมยเข้ามาครับ
เป็นฝั่งของแมนยูฝ่ายเชียร์เริ่มเล่นก่อนผู้ชนะแก่พอลเชียร์นี่นะครับ
เฮ้ย
เอาแล้วว่ามาเน่
อะไรบอลอยู่ที่มือที่ผม
เก็บได้ ชากิรี่ซัด
ทำไมลิเวอร์มันบุกมากกว่าแมนยู
มันเก่งไงมันเก่งมันเก่ง มันเก่งมาเยอะ
แล้วไอ้การฝาก
Close. It wasn't far away at all.
จาก้า
ยิงแม่งเลย
เปิด
All around the field.
มายืนขวานะครับบอกว่าบุกเข้ามาอยู่ตรงกลาง
จบแล้วนะครับ 0-0 อยู่กับแก๊งเด็กผีแม่งขี้โม้ตลอดคืนเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะวันนี้ลาไปก่อน
พรุ่งนี้จะเป็น
เดี๋ยวไปโม้กันกับคอมเมนต์เดือดนะว่าเป็นยังไงสำหรับเกมวันนี้ครับ